บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหรก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่แมวมากๆนะครับ ที่เสียสละและเป็นหัวหน้าที่ดีหัวหน้าการเงินที่ดีของสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนราธิวาสผมขอให้พี่แมวมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตในวัยเกษียณก่อนระยะเวลานะครับให้มีความสุขมากๆนะครับฝากความคิดถึงถึงพี่เหลิมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ยินดีกับพี่แมวด้วยนะคะ เป็นไทยแล้วก็ขอบคุณพี่แมวสำหรับความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ ต่อจากนี้ก็ขอให้พี่แมวได้ไปเที่ยวในหลาย ๆ ที่ แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตที่อยากไปตามติดขอบเวที ได้เจอวง C2 บ่อย ๆ นะคะ ถ้าเหงา ๆ ก็แวะมาหาพวกเราได้นะคะ คิดถึงพี่แมวค่ะ
ครวญนะคะ ยินดีกับแมวที่แบบจะได้เป็นอิสระไม่ต้องตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็กลับเย็นๆจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็จะได้เที่ยวจะได้ไปเที่ยวในที่ที่เรายังไม่เคยไป ก็รู้สึกใจหายอะค่ะเพราะว่า เรารุ่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่องต่อไปก็มีแต่น้องๆไม่รู้จะคุยกับใครรู้เรื่องไหมเพราะว่าเขาได้ให้แบบ อะไรเขาเรียกอะไรอะเทคโนโลยีเรานี่รุ่นโบราณนะคะ ก็คิดว่าไม่นานนะคะเดี๋ยวเราจะตามไป โชคดีจ้า
ป้า ป้าไปแล้วนะป้าต้องนึกถึงเพื่อนมากๆเวลาป้ามีอารมณ์เหงาหงอยป้าต้องโทรมาหาเพื่อนนะ ไม่มีใครจะจุดอารมณ์โมโหป้าได้นอกจากเพื่อนนะ ป้าจะได้ไม่เหงา ถ้าป้าเหงาแมวซีตัวที่บ้านเพื่อนนั้นเพื่อนยกให้ ต้องการวันไหนโทรมานะจ๊ะคุณอำพร ถ้าจะสั่งข้าวสั่งน้ำไม่รู้จะสั่งเผื่อใครโทรมาหาพวกเรานะเรายินดีช่วยกินรักป้านะจุ๊บจุ๊บ
พี่แมวคะยินดีกับพี่แมวด้วยนะคะจะได้ไปอยู่กับสามีอันเป็นที่รักนะคะแล้วก็ขอให้พี่แมวเดินตามสายที่พี่แมวชอบก็คือต้องไปหา MC2 ทุกเวทีขอให้พี่แมวไปติดขอบสนามเป็นแม่หยอกให้ซาสมกับใจพี่แมวเลยนะคะ ขอให้พี่แมวโชคดีนะคะรักพี่แมวนะคะรักมากๆด้วยเราค่อยเจอกันในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะคะพี่แมว เบอร์โทรนะคะ 0922645628 ค่ะ จุ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แมวก็ถึงเวลาที่เราต้องจากกันในชีวิตของการทำงานแล้วเนาะ ก็ขอให้พี่แมวมีความสุขกับชีวิตหลังจากนี้ ขอให้พี่แมวพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเดินทางปลอดภัยทุกทริปของพี่แมว แล้วก็ สำหรับพี่แมวสำหรับความรู้สึกที่ได้ทำงานกับพี่แมวที่ผ่านมาพี่แมวก็เป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งของหนูก็จะคิดถึงพี่แมวตลอดไปนะคะ
ต่อไปนี้ถ้าพี่แมวไม่อยู่แล้วหนูจะคิดถึงพี่แมว ขอบคุณพี่แมวที่ให้โอกาสหนูมาทำงานที่นี่ แล้วก็ขอบคุณพี่แมวในสิ่งทุกๆอย่าง
โชคดีนะครับพี่แมวหลังจากนี้ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับพี่แมว
ขอให้ป้าแมวมีความสุขในการทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ
หลังเกษียณนี้ขอให้ป้าแมวมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณพี่แมวนะคะที่เป็นหัวหน้าที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะแล้วก็หลังชีวิตหลังจากเกษียณของพี่แมวขอให้มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้ทำในสิ่งที่ฝันเอาไว้นะคะ คิดถึงกันบ้างนะคะยังไงก็อย่าเพิ่งบล็อกไลน์หนูนะคะ
ก็หลังจากชีวิตเกษียณนี้ก็ขอให้ป้าแมวตามติดขอบเวทีของคอนเสิร์ตลูกชายอย่าพลาดแม้แต่งานเดียวนะคะ
ขอให้พี่แมวมีความสุขในทุกๆวันนะคะเวลาสั่งน้ำชอช้างคิดถึงหนูด้วยนะ
ขอให้พี่แมวโชคดี และต่อไปนี้ก็มีเวลาได้ออกกำลังกายเลยนะ
ก็ไอ้น่าฮักฮักฮักน้องก็เลยมักมักมักก็คนน่ารักที่ หยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสี่ยงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย เบิดซอกหลืบหัวใจฮักอ้ายคนเดียว